สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่พ่อมาแล้
สวัสดีค่ะ
ว <laughs> ควรอุดเอาเฮ็ดหยังกินเมีย <laughs> มื้อนี้ เฮ็ดหยังกิน
ต้มไข่
ต้มไข่
ทอดไข่
ทอดไข่
แล้วก็สิปิ้งปลาหรือสิปิ้งหรือสิทอด
ปิ้งปลา ทอดเอาทอดเอา
ทอดเอาเนาะ
ทอดเอาเนาะครับตำบักหุ่งพอดี
แม่นสิตำบักหุ่งได้บักหุ่งมาจากบ้านอีหลาหวก
เอ่อไปหับหลานสาวมาพอดี
แม่น
ไปหับหลานสาวมาแล้วนะครับ
มาแต่มอมอ
มอขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะ
โอ้พอดีกินข้าวแล้วเขาจะได้เดินทางกลับอุบลกันนะครับพี่น้องตอนนี้หลานสาวกับอีแม่พาไปเก็บผักยังหมูอยู่หลังบ้านอีพ่อกับมา ไปใส่
พุ่นสวนนั่นพุ่นอ่ะ
โอ้ นี่อีพ่อกับมาพอดีบาทนี่ กับเศร้าวันนี้กับลูกสาว <laughs> สวัสดีครับ พอมาในบ้านดิบ่อุ้ยแต่งตัวบูขนาดวะ
ไปอัน ผู้ละไปตะปู
โอ้ไปเลี้ยงบ้านมื้อนี้เลี้ยงบ้านนะครับพี่น้องโอ้บักไอ้น้อยนั่นก็เลี้ยงกันนี่นะ
เลี้ยงตัวบนไว้ก็ตีกาย
โอ้บนไว้โอ้บนไว้ว่างนะให้ได้เมียติ
เลี้ยงตัว
โอ้ยใส่เนี่ยว่าสิเอามาให้พ่อยิงขุมเอามาใส่รถไว้เร็ว ตุ๊กตาใส่ตุ๊กตาเป็นตัวไหน คือเจ้าของว่าตุ๊กตา <laughs> อยากน้ำตุ๊กตาเท่าไก่แกงเลยไหมเอ้ย โอ้ยไม่ไงกับหลานพักกันเจ็บผักอยู่บนพี่น้องเฮ้ยผักยังเมีย ผักบุ้งมาท่านพี่น้องโอ้ เนี่ยหลานสาวมาแล้วจบเป็นที่เรียบร้อยว่าที่บัณฑิตหมาดๆนะครับ พี่น้องนะครับ โอ้ว่าที่เรียกว่าบัณฑิต ไม่ป้ายแดงแต่ยังไม่ทันได้รับครับพี่น้อง จบแล้วจบ ธรณีวิทยาครับถามสอบถามมาแล้วนะครับ ลูกอานะครับ จบอยู่ที่มขอใส่อันเนี้ยจะไปให้ หลานไม่ยังนี่แว่นตาดินี่ ของผู้ใด
ผมไม่แล้ว
โอ้คือบูแต่ว่าพี่น้องบูยใส่มึงดูใส่มึงดู เอาใส่พี่น้องมึงดู ใส่เอาผู้ใดซื้อให้บอสดิ
นี่ บัว
อุปาดว่ามันโจวะ ว่ามันโจยมนี่ในโจสังสะ <laughs> โจสังสะ ซ้ำนี่ก็ใส่กุญแจดิเดี๋ยวนี้ ซ้ำนี่ก็ใส่กุญแจดิ
ใส่ดิ
อุปาโตคือมาทนแต่ว่า
มีแค่ลมเครื่องเดียว
โอ้มีพัดลมเครื่องเดียวอืมเอามา นี่ทีนี้จะไปให้ร้านน่ะ โอ้โทรบอกพ่อใหญ่ไป
บัวท่านไหนโทร
เอาฉีโทรย่ำได้อาจารย์
เออเพราะท่านไหนออกเนี่ยครับ
มาพอจะไปใส่รถให้อีเอาขึ้นดำแต่เอาสร้างขี้มูกใส่ติ
มาละถุง
ป้าเป็นตาเนี่ยครับมันห่างแล้วซื้อไม่เด้ออาจารย์เด้อ <laughs> บ่เมื่อนะบ่เมื่อนะแม่นบ่
บัวแล้ว
เอออยู่นี่ล่ะเดี๋ยวพอสิมาบ้านเขาอยู่บ่โดนพอก็มาแล้วไปไปหากินข้าวตอนนี้ อืม <laughs> ยังก็ว่ายังก็ว่ากัน
ยายครับอีหลากลมกลมธรณีไปหาสำรวจเบิ่งดินที่ว่ามันสิมีน้ำง่ายสิได้ว่านเขาบ่
ไปเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้ง
อีหล่าเราเรียนจบกลุ่มธรณีติ
แม่น
ธรณี
ว่าที่บัณฑิตใหม่ๆป้ายแดงแต่ยังพันได้รับอยู่เนาะแม่เนาะ
เขาไล่ออกจากหอแล้วเรียนจบ
เขาอะไร
เขาจะน้องอยู่เขาจะให้รุ่นน้องเขาไปอยู่
เออ ตั้งแต่มือแรกที่เขามาสี่ปีแล้วสั่น จบพอดีสี่ปีสาขาสาขานี่เขาเรียนสี่ปี
กรมธรณีหาสำรวจที่ดินหาสำรวจหินว่าซั่นแล้วว่า
หินเนี่ยน้ำมันเนี่ยทองเนี่ยพลอยเนี่ยว่าสั่นถามหลานสาว แต่ว่าเมื่อบ้านก็สิไปเลี้ยงงัวถาซะก่อนว่าซั่นไปเลี้ยงงัวถาซะก่อน
เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกช่วงนี้
เฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิไปสอบว่าซั่นก็สิไปสอบเจ้าหน้าที่ของกรมชลว่าซั่นเกี่ยวกับกรมชลกรมหยังก็ได้เบิดว่าซั่นถามหลานสาวเลยเอ้าให้จักหน่อยขึ้นมาก่อนได้คอยเบิ่งหน้าตา กับงามงามก็เมียอยู่งามก็เมียเพิ่นอยู่
ช่วงนี้โปรโมชั่นหาอ้างลูกอ้างหลาน
โอ้อ่างลูกอ่างหลานเอาแต่ผู้นี้ผู้นี้ก็งามเหมือนกันนี่นี่ผู้นี้ผู้นี้ก็งามเหมือนกันนี่นี่
นี่ก็หลานสาวคือกัน น้องไข่
น้องไผ่ นี่ล่ะผู้นี้
มือวันมือวันนี่น้องยื้อกับน้องหวก
ฮะ เออ
น้องน้องยื้อกับน้องหวก
เออมื้อนี้น้องไผ่กับน้องแวว
น้องไผ่กับน้องแวว
โอ้แม่ใหญ่พ่อโอ้สิหมานหลานเขยบ่เนาะ
ในโปรโมชั่นอ้างหลานเนาะ
สี่คนนี่จักผู้ใดสิได้ก่อน
อ้างหลานอ้างหลาน
เออแต่ว่าผู้นึงใส่แว่นตาเขาว่าเป็นโจว่ะ
ใช่ล่ะ
อันนั้นเนี่ยไอ้ผมฮิปปี้น่ะไหม
ใช่ โอ้
บ่เป็นโจยมนินได้โจซังซะซั่นนะ
โอ้
โจซังซะ กินข้าวแล้วเฮาก็จะได้เดินทางกลับอุบลเนาะแม่เนาะ
จ้าเดินทางกลับอุบลคือกัน
เดินทางกลับอุบล
กลับก่อนนะแม่จ๋าเดี๋ยวจะมาใหม่
เอากินข้าวแล้วนะครับถึงสิมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่ให้เพิ่นปลดแอกก่อน
เออ
อีกสิ้นเดือนเดี๋ยวเพิ่นก็ปลดแอกแล้วล่ะ
เออตอนนี้คือ
พอไปใส่มาใส่ก็สิได้ง่ายขึ้นแต่ คันช่วงเขาเจ้านี่เขาก็บ่อยากไปใส่มาใส่เนาะ
อืมนะครับเมื่อคืนนี้กินข้าวกันนะครับเมื่อคืนผมไม่ได้กินข้าวแรงเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ผมอิ่มน้ำ อิ่มน้ำเย็น ป๊าดมีพ่อทอดไข่พี่น้องเลยอาหารไทยเราเฮ็ดเป็นแต่ทอดไข่
ต้มไข่ ไข่ ทอดไข่ต้มไข่
เอ่อต้มไข่เย็นมันจืดได้เด้อ
สุกแล้ว
อืมสุกแล้วว่าซั่นเอ้ยอ่ะเดี๋ยวถ่ายยายก่อนยายได้ไปเก็บผักบุ้งอยู่แม่ทอดปลานำแม่เด้อ
ได้ทอดปลา
อ่าทอดปลาทอดปลานะครับพี่น้องอ่ะ
รอยายก่อน
มากินข้าวน้ำกันรอรอยายก่อนนะครับ ติดบ่พอครับบ่ติดลูกสิมันพาไป
ไปใส่มัน
ไปในบ้าน เอาไว้
โอ้ยยัง
เอาไว้ก็ได้ เอา
มึงเฮ็ดหยัง
พระเจ้าอยู่หัวตัวน่ะ
มึงสิกูเฮ็ดหยังก็ได้
เฮ้ยหยังบัดนี่
ให้เขียน
เขียน
โอ้เบอร์โทรพญขุมอ่ามามามาพี่มาพี่
โอ้โอ้ย
เออยากน้ำตุ๊กตา
เขียนใส่แขนกูได้ไหม
ป้าโธ่ผู้เขียนจะไม่แป้นปีกให้ถือเอาอาจารย์ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
เบิ่งกระดาษด้วยพุ่น
ได้
เขียน
โอ
เขียน
ใส่แขนกูก็ได้แต่ใหญ่ปานนั้น
้ เอาบอกมา อุ้ย
เบอร์โทรอีพอร์ตดิ
เออกับเบอร์โทรแล้ว
เบอร์โทรพ่อมึงหลาเดี๋ยวเบอร์โทรไปตายยังไงกูจัก
ยายเก็บอันนี้
เอามาบอกมา
คัดกินได้เลย
ออกไงพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
เจ้าของคือบ่เขียนเอง ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
สี่สี่เจ็ดหก
สี่สี่เจ็ดหก โอ้เอาเด้อพี่น้องนี่เบอร์โทรพ่อยี่ขมเบอร์โทรอันพ่อไงเป็นต่างหากรายงานตัวเลยโทรบอกเลย
ผู้ใดจะเป็นลูกไผ่ก็ได้งั้น
โอ้ไม่ได้เป็นโอไข่อาจารย์โอ้ อ่ะ มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้ ฮะ
เอ้ยบ่แล้ว
บ่ไปไสแล้วบ่โอ้มื้อนี้บ่ไปไสแล้วว่าซั่นพี่น้อง โอ้เอาเอาเดี๋ยวพ่อสิโทรบอกเราดอก แซ่บบ่แม่แซ่บแล้วว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ปื้อตำบักหุ่งมีเฮาแม่มีหยังนี่
อีหลาฝากบ้านนี่
นี่ โอ้บ่มึงสิมึงจะบาดดู
เดี๋ยว
อ๋ออย่าเว้าไทยแม่ล่ะ
เดี๋ยวมากินแล้วนี่
อืมเอา
กีฬาไปฝากงานเดี๋ยว
เฮ้
กีฬาหน่วยค่ะ
กระเทียมลอง
เดี๋ยวนี้
อืม
ว่ายังไงพ่อ
เออ
โอ้ยทำมือเองของขับรถ
แย่คำแค้นกันเลย
ไปนะแตงมาของมากินอีหลาหน่อยก็กำลังปาดบักแตงอยู่แตงมาว่ามันขึ้นมันขึ้นมาในปาดอยู่พี่น้อง นี่หลานสาวมาแล้วน้องแววสวัสดีครับ นี่ นี่สิทธิ์หมัดมาครับพี่น้องงามกว่าเมียอยู่ มันไม่ใช่เป็นหลานเคยจานใต้บาทนี่แต่ว่าแกน้อยนี่พ่เอาตรงนี้ว่าแกน้อย
ขายอีกแล้ว
ขายอีกแล้วขายอีกแล้วอาจารย์บอกแกน้อยวะ กินข้าวแล้วเราก็จะได้เดินทาง
ขายนี่ละติ
ยังก็แม่
เจ็ดให้คุ้มเลิกกันย้อนขายนี่ละ
โอ้
น้องสาวติ
เอาแซ่บไปตัวละกระเทียม
แทบจะเอาไปกินกันเลย
อืม
กินกับตำบักหุ่ง
โอ้หาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับบาดนี้
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตำบักหุ่งยามมื้อเช้าบาดนี้
เดินได้ไปที่ได้ ไปก่อนนะแม่จ๋าเดี๋ยวจะมาใหม่
<laughs> เอาพัก
เพื่อนได้กินข้าววะ
บ่ว่าเมื่อคืนเขาบ่ได้กินข้าวเมื่อคืนพ่อบ่ได้กินข้าวเด้
พ่อก็ได้กินข้าวเมื่อคืนนี่ได้กินตั้งแต่น้ำ
กินนะอิ่มน้ำ
คือว่าบ่ได้กิน
น้ำอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นน้ำอันอื่นเด้น้ำอีหลีอีหลอ
เอาน้ำนี่ยังพูดได้ว่าหยัง
บ่แม่นย่านพี่น้องเขาเข้าใจว่าย่านเป็นน้ำแนวอื่นนะ
น้ำโคกน้ำหยังแล้ว
เป่าน้ำเป่า
มันฮ้อนคักไรได้ได้กินแต่น้ำครับ เอา
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ว้าว
พัดลมออกมาพร้อม
ครบเซตเลยพี่น้องเอ๋ยบาทนี่นะครอบครัวสุขสันต์อีกครั้งหนึ่งก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันทอดไข่ไม่ใช่ข้าวทอดปลาตำบกฮวงหมากแตงโอ้สุดยอด
มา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 
นั่นมามาเนี่ยว่าสิทอดนึกว่าสิต้มไข่เป็นยางมะกอก
ว่าที่ต้มเป็นยางบักกอกมันบ่เป็นยางบักกอก สุกโพด
แขนโจโก้
โอ้ยมาฮ้อนเด้อ
เฮ้ยคนว่ามีศีลคนว่ามีศีลเดี๋ยวไปเอาพัดลมก่อน
จานขาวแม่ลูก
อืม
แล้วจานนั้นเอามาโลดลูกมา
จานยังเอามารถ จานยังเอามาเลย
มามามากินข้าว
บักกันน้อยครับไป สวาปามเขาหรือสิเอาพัดลมที่เอาใส่แน่สนะเอาพัดลมมันยังคือสั่นขนปานเมืองบงที่หมอนี่กินน้ำมันซื้อก็ได้โอ้ย เอาพัดลมมาในลูก ล็อกมาทางทางนี้ล็อกบ่โอ้บ่ได้ล็อก อ่านี่พ่อก็มาพ่อตำหุ้มตำบักทั่วมาขึ้นนี่มาพ่อ
ครับจับอยู่ มันจับ
ว่าสิกินผมก็บ่ได้กินมื้อคืนนี่นี่โอ้มีหอดกุ้งอื้น
เอาล้างนะ
มาอีหลามากินข้าวเฮาจะได้เดินทางเมื่อ บ้านหายายเฮาหาเมีย
พันล่างบ่นี่บ่
ไป
แม่ว่าท่าน
โอ
ไผเอาไปล่างกันเบิดนี่ล่ะ
้ โอ้ย หลานสาวหลายสนุกไทยดิ
อุ้ยน่ากิน สนุกใส่
เอาเอาอันนี้ใส่จานมา
<laughs> เออ อืม
ใส่อันนี้
ยัง
น้ำหลายจ้ะ
โอ้ โอ้
ไอ้อาบกินผู้เดียว
โอ้อากินผู้เดียวเนี่ยแซ่บเอ
กินผู้เดียวจังเลยเนี่ย
้ย อิหยัง อืมมาพี่น้องเขากินข้าวน้ำกันนะครับ
โอ้ย คือเอาไปตั้งไกลเดี๋ยวพัดลม
เอามาคอยถึงตัวทุกหูทุกคน <laughs> อากินลูกกิน เอ้ยจังหน่อสร้างไฟทั้งสองบาทนี่ เอาขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับ พี่น้อง
เอาโทรศัพท์
ฮะ
บ่ออกจากโทรศัพท์แก
เด้เฮ้ยแน่นอนขนาดไปขับไปกินข้าว
เน็ตเน็ตพี่เนาะ
ไปขับไปกินข้าวบานนี่อ่ะสุดท้ายปลายมือให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้
เจ้าต้องเอาตัวน้อยมาถ้าเอาตัวนั้นไม่ต้องออกมา
ขอบคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ